สวัสดีค่ะ เราก็มาคุยกันต่อนะคะหายไปนานนะคะนานๆทีคุยกันก็คงไม่มีอะไรนะคะเพราะว่าบ้านเมืองก็ยุ่งอยู่นะคะเราก็ ยุ่งกับบ้านกับเมืองยุ่งกับยุ่งกับโรคระบาดนะคะก็เลยทำให้ห่างหายไปนะคะ ต่อไปนี้เราก็คงจะดิฉันก็คงจะอาจจะมาเจอ พวกท่านบ่อยๆนะคะอาจจะมาในแนวรูปแบบของคลิป ที่มีความหลากหลายนะนะคะฉะนั้นใครที่กดกระดิ่งนะคะที่ติดตามเรื่องบ้านเรื่องเมืองนะคะถ้าหากว่าคลิปใหม่ๆที่ไม่ใช่ที่ท่านสนใจนะคะก็ ก็กดผ่านไปได้เลยนะคะแล้วก็ ดิฉันก็อยากจะขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่กรุณานะคะมาติดตามดิฉันนะคะแล้วเราก็ได้ระบายเรื่องบ้านเรื่องเมืองด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะคะที่เรามาได้มาเจอกันมารู้จักกันนะคะก็เพราะว่า เรื่องบ้านเรื่องเมืองนะคะ เรื่องประเทศชาติของเราเนี่ยต้องมาก่อนนะนะคะเราก็ทำให้เราได้มารู้จักกันนะคะแล้วก็ผูกพันกันแล้วก็ติดตามกันนะคะดิฉันก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราก็มาคุยกันเรื่อง บ้านเรื่องเมืองเราบ้างนะคะ ตอนนี้ล้มเจ้าก็มาแรงนะคะ ก่อนที่จะล้มเจ้าได้มันก็ต้องล้มลุงตู่ก่อนนะคะฉะนั้นล้มลุงตู่ก็มาแรงอีกเหมือนกันนะคะ แก้รัฐธรรมนูญแก้กฎหมายนะก็หวังที่จะล้มเจ้านั่นแหละนะคะทำทั้งนอกสภาในสภานะคะแล้วก็มีองค์กรต่างๆมาเกี่ยวข้องนะคะฉะนั้นเราก็ได้เห็นหมดนะคะว่าใครดีใครชั่วเพราะว่าโลกโซเชียลตอนนี้นะคะมันดีอย่างนะคะใครทำดีเราก็เห็นนะคะใครทำชั่ว ก็เห็นหมดเช่นกันนะคะฉะนั้นก็ไม่น่าสงสัยเลยนะคะว่าตอนนี้นะคะโลกโซเชียลก็ร้อนไปหมดนะคะพอมีเรื่องอะไรก็ร้อนไปหมดนะถึงกันหมดนะคะ ตอนนี้เราก็มาดูนะคะดิฉันก็อยากจะให้เรามาดูว่าเอ๊ะทำไม ไอ้พวกสามกีบเนี่ยทำไมมันจึงไม่กลัวเกรงกฎหมายนะคะไอ้เรื่องที่มันล้มยังไงมันทำข่าวปลอมยังไงมันสร้างกระแสยังไงเรารู้ทันมันหมดแล้ว แต่ทำไมมันจึงไม่เกรงกลัวกฎหมายนะคะ อันนี้ที่มันเงียบหายไปเพราะว่าเรื่องโควิดนะคะมันตัวมันติดโควิดมั่งอะไรมั่งนะคะ ก็เนื่องจากว่าไอ้พวกเนี้ยมันมีองค์กรต่างชาติเนี่ยหนุนหลังนะคะ คอยอุ้มนะคะที่ว่าคอยอุ้มก็คือหมายความว่าทำผิดนะคะก็ให้คำรับรองคำมั่นสัญญานะคะว่าจะต้องคุ้มครองจะให้ลี้ภัยจะต้องดูแลนะให้ไม่ไม่ติดคุกแน่นอนอันนั้นนะคะเราก็เห็นเห็นมาแล้วนะคะอย่างที่เราเห็นว่ายานิสาไปไหนนะคะ ญานิสาก็กรณีเดียวกันนะคะอยู่ๆหายไปนะคะ ก็เพราะอะไรฮะ ก็เพราะว่า ทำได้อย่างเดียวก็คือยานิสาเนี่ยเดินเข้าไปหาสถานทูตขอความช่วยเหลือ เพราะที่สนามบินนะเขาบล็อกไว้หมดนะคะเขามีแบล็คลิสต์ไว้หมดแล้วนะคะว่าชื่อนี้นามสกุลนี้เดินทางออกนอกประเทศไม่ได้นะคะ ฉะนั้นทางเดียวก็คือพวก ต่างชาติเนี่ยให้ความคุ้มครองจะสถานทูตไหนก็แล้วแต่นะที่เรื่องมันเงียบหายไปเพราะอะไรนะเพราะว่าผู้ใหญ่ก็เอาหูไปนาเอาตาไปไล่ซะนะคะให้ให้มันไปให้พ้นนะคะ เฉดหัวไปนะคะอยากไปมึงไปอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่า อะไรอ่ะ ทำในสิ่งที่ ไม่ควรทำนะคะแล้ว จับจ้วงแล้วก็ไปร่วมมือกับคนเลวๆเผาพระบรมรูปเนี่ยมันก็ มันก็โทษใหญ่อยู่แล้วนะคะถึงตัวเองจะไม่ได้เป็นผู้กระทำก็จริงนะแต่ก็ต้องมีโทษส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็นอกจากว่าจะเดินไปหานะคะให้ เกิดหาสถานทูตขอความคุ้มครองเท่านั้นแล้วจึงจะรอดนะคะเพราะว่าอย่างอื่นนั้นไม่รอดแน่ยานิสานะนะคะฉะนั้นมันก็เลยเงียบหายไปเขาก็ไม่อยากที่จะกวนน้ำให้ขุ่นนะนะคะ ตอนนี้ไอ้ที่ว่าองค์กรต่างชาติที่เราได้รู้จักที่ว่าเน็ตเน็ตนะคะที่ว่าไอลอเขาก็ไปขอทุนมาจากเนี้ยนะคะ พวกนี้ก็ได้ทุนจากเน็ตเนี่ยแหละนะคะฉะนั้นไอ้พวกสามกีบที่มีเงินในบัญชีสิบล้านยี่สิบล้านนะคะมันก็ได้เงินจากพวกนี้แหละนะคะนอกนอกจากนี้ก็พวกที่นายใหญ่นะที่สั่งจ่ายโดยตรงมั่งนะคะ ทำงานเสร็จก็ได้เงินนะฮะเราเห็นว่ามันจัดอีเวนต์บ่อยมากนะที่มันไปถือว่าหนึ่งหนึ่งสองนะคะยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองได้เงินทั้งนั้นนะคะไม่ว่าจะโกนหัวประท้วงไม่ว่าจะไปยืนป้ายถือป้ายด่าลุงตู่ลุงตู่ออกไปหรืออะไรก็แล้วแต่นะได้เงินทั้งนั้นนะคะได้เงินทั้งนั้นนะคะฉะนั้นดิฉันก็ไปค้นมาฉะนั้นเราก็ไปค้นมาได้นะคะใน Google มีทุกอย่างเลยนะคะเขาก็บอกเขาก็บอกว่าโอเคนะคะจะทำงานช่วงเวลาไหนนะคะเวลาไหนเป้าหมายคืออะไรประเทศอะไรนะคะแล้วเขาสนับสนุนให้เกี่ยวกับอะไรอ่ะ คำว่าเน็ตเนี่ยมันก็ ชื่อเต็มมันก็นะฮะ National uh, Endorsement uh, for Demo- for Democracy uh, Supporting Freedom Around the World นะฮะที่มันบอกว่าโอ๊ยนะฮะเอ่อ อะไรอะวิจารณ์เจ้าก็ไม่ได้นะไม่มีเสรีภาพนะขาดเสรีภาพวิจารณ์ก็ไม่ได้นะฮะพูดความจริงก็ไม่ได้ปิดปากนะฮะเนี่ยมันเอามันเอาเหตุผลที่ว่าวิจารณ์เจ้าก็ไม่ได้นะฮะ อะไรที่เราบอกว่าจับจ้วงอะนะคะ ทั้งหมดอะนะคะมันมันบอกว่า freedom มันบอกว่าไม่มีเสรีภาพนะนี่คือพวกสามกีบนะที่มันเป็นร้องขอความเป็นธรรมจากองค์กรต่างชาติเพื่อที่สนับสนุนมันนะพวกนี้ก็คือทำงานควบคู่ไปกับรัฐบาลอย่างเช่นเน็ตนี่ของอเมริกานะคะฉะนั้นเน็ตเนี่ยก็ทำงานควบคู่กับอเมริกาฉะนั้นอเมริกาก็จะไปแทรกแซงประเทศไหนก็ส่งไอ้ไอ้เนี่ยองค์กรเนี่ยไปสร้างความแตกแยกแก่ก่อนนะนะคะไปหาพวกที่ พวกที่จะ เป็นหัวหอกทำงานให้ตัวเองได้อย่างเช่นกลุ่มอาจารย์ตามมหาลัยที่ออกมาส่งเสริมเด็กสามกีบนะฮะที่คุ้มครองสามกีบที่ พวกอาจารย์พวกนี้จะเป็นตัวกลางนะเป็นสื่อกลางนะคะสื่อกลางหาเด็กให้เขาเอาตอนนี้มันใช้เด็กนะคะมันใช้เด็กเป็นหัวหอกนะคะที่จะทำการก้าวร้าวต่อสถาบันจัดม็อบนะคะด่าลุงตู่ไล่ลุงตู่นะคะจัดม็อบเอ่ออะไรอะด่าเจ้าจับจ้วงเจ้านะคะคือมันทำสารพัดที่มันจะทำนะเพราะว่ามันทำมันรู้แล้วมันไม่ติดคุกนะแต่ที่มันติดคุกมันเหนือความคาดหมายของพวกมันนะคะมันไม่รู้ตัวหรอกว่ามันจะติดคุกเพราะว่าบางคดีเนี่ย ใช้เวลาเป็นสิบสิบปีกว่าจะเอามันเข้าคุกได้นะคะแล้วมันก็ขยันทำทุกวันนะทำคะแนนทุกวันทำเงินทุกวันนะคะอ่าพอครั้งครั้งหนึ่งมันก็ได้เงินเยอะนะบางคนมีเงินเป็นสิบล้านยี่สิบล้านนะคะเรียนแค่ปีสามปีสี่อ่ะมีเงินยังไม่จบมามันมีเงินสามล้านเอ่อสิบล้านยี่สิบล้านเพื่อให้พ่อแม่มันนอนกินไปตลอดชีวิตนะตัวมันเองก็ลี้ภัยไปต่างชาติอย่างเงี้ยนะคะที่มันทำก็เพราะเงินอย่างเดียวนะคะไอ้พวกเห็นกงจักรเป็นดอกบัวมันขายชาติทั้งนั้นแหละนะคะ แล้วตอนนี้ก็ พอมันได้รับความคุ้มครองแล้วมันก็ ลอยตัวนะคะลอยตัวที่มันบอกว่าย้ายประเทศจะไป หาประเทศใหม่นะคะ คือมันเตรียมไว้แล้วไอ้พวกผู้นำทั้งหลายมันไม่ยอมติดคุกหรอกนะคะ แล้วก็พอถึงเวลามันออกมาคราวนี้นะคะถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะเงียบเพราะว่ามันติดโควิดอยู่นะคะ ถ้ามันออกมาได้คราวนี้มันจะจัดกิจกรรมอีกมันจะเอาหนักจัดหนักนะคะพอจัดหนักแล้วมันก็จะหนีเลยนะคะแล้วต่างชาติก็จะเข้าไป คุ้มครองมันทันทีนะคะฉะนั้น มันมันก็ได้ใจตรงนี้แหละที่มันไม่กลัวกฎหมายไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรอ่ะ พวกที่ทำงานในสภาสสที่ด่าลุงตู่ด่าเจ้า หรือก็ อะไรอะเรียบเรียบเคียงเคียงด่านะคะเพื่อที่จะกระทบถึงสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยนะคะมันก็ทำกันเป็นทีมนะคะเป็นองค์กรใหญ่เป็นกระบวนการใหญ่เลยนะคะตอนนี้มันก็ชักจะ ไปใหญ่นะคะแล้วก็โดยเฉพาะวัคซีนเนี่ยมันก็เล่นหนักตอนวัคซีนเนี่ยนะคะตอนนี้ทำให้คนไม่กล้ามาฉีดวัคซีนนะตอนนี้คนก็เริ่มกล้าแล้วหลังจากที่มีดารามี ประชาชนคนทั่วไปเรียกร้องนะคะแล้วก็หมอเรียกร้องนะคะบอกว่าต้องมาฉีดนะคะตอนนี้ก็ทำให้คนกล้าที่จะมาฉีดนะคะสยามไบโอไซเอนซ์เนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นอนาคตของประเทศนะคะเพราะว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าพระองค์ท่านก็มีอะไรมีวิสัยทัศน์ที่ ยาวไกลนะคะเห็นว่าอันนี้คือความมั่นคงของประเทศนะคะเราจะไปพึ่งพายาต่างชาติไม่ได้นะคะเราเสียงงบประมาณตั้งเท่าไหร่นะคะแล้วเวลาโรคระบาดมันมาทีนะคะมันคนตายเป็นเบื่อเงี้ยนะคะ เคยตายมาแล้วแปดล้านคนสมัยโรคอหิวาตกโรคนะคะ ตอนนั้นโรคระบาดตายเป็นแปดล้านนะคะตอนนี้ถือว่าตอนนี้ถือว่าตายน้อยแล้วนะคะโรคระบาดนั้นไม่ใช่โรคกลากโรคเกลื้อนนะคะจะได้ไม่มีคนตายเลยใช่ไหมฉะนั้นเราตายแค่นี้ก็ถือว่าเราเอาอยู่นะคะถือว่าลุงตู่เอาอยู่แล้วนะคะแล้วที่ว่ามันในคุกติดกันเป็น หลายพันคนนะนะคะอันนั้นมันเขาก็อยู่ในส่วนที่เป็นสถานที่ บริเวณที่กักกันนะนะคะเราซีลซะเราปกป้องไม่ให้คนนั้นออกมาซะเราก็พอจะ ดูแลไปได้นะคะเพราะว่าป่วยก็สิบเจ็ดวันรักษาก็อาจอย่างมากก็เดือนหนึ่งนะคะคนหนักก็จำเป็นนะคะมันก็ต้องมีการสูญเสียบ้างนะคะฉะนั้น ตอนนี้ก็โจมตีนะคะพวกสามกีบมันก็หนักข้อมันก็โจมตีถึงนอกจากจะโจมตีสถานสยามไบโอไซเอนซ์แล้วนะคะตอนนี้มันไปโจมตีไอชิโนแวคอ่ะตอนนี้จีนเขาจะเขาก็เดือดร้อนสินะคะเขาไม่พอใจสินะคะแล้วเราต้องพึ่งพาวัคซีนจากเขาอ่ะนะลุงตู่เออลุงลุงป้อมนะคะไม่เอาจริงตอนนี้เอาจริงตอนไหนนะคะตอนนี้ก้นร้อนแล้วนะอ่า ดี อี กับเจ้ากระทรวงรัฐมนตรี ดี อี เอส เนี่ยก็นะคะครั้งแรกก็เงียบเงียบนะคะเราก็โอ้โหทำไมมารับงานทำไมเงียบจังเลยนะคนก็โจมตีตึมๆนะฮะเราก็ตอนนี้ก็อยู่ไม่ได้แล้วนะว่าจีนเขาไม่พอใจแล้วนะคะจะต้องเอ่อต้อง กวดขันเข้มงวดนะว่าอำนาจมีอยู่ในมือนะฮะอำนาจอยู่ในมือนะฮะจริงอยู่ไอ้การที่เราจะไปเอาเรื่องใครหรือไปฟ้องร้องใครนะมันก็ เอ่ออะไรอะใช้เวลา แต่ข่าวปลอมเนี่ยอยากให้มีทีมนะฮะมานั่งคือข่าวปลอมมาปั๊บเราสวนทันทีอะทำได้ไหมนะรัฐบาลทำได้ไหมอยากให้ทำอย่างนี้นะคะเพราะว่ามีเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือหมดมีบุคลากรขอให้มียุทธศาสตร์เท่านั้นเองนะคะว่าคุณจะเอายังไงคุณจะแก้ปัญหานี้ยังไงนะคะใช้ยุทธศาสตร์นะที่มันให้ได้ผลนะคะคือพอข่าวปลอมมาปั๊บไอ้พวกทำเลวทำพวกทำเลวเนี่ยมันอืม มันแน่นอนอยู่แล้วนะมันคิดแต่เรื่องเลวๆไอ้คนดีอย่างเราเนี่ยคิดเรื่องเลวไม่ออกนะคิดไม่ออกนะถึงคิดออกมันก็คิดมันก็ไม่อยากจะทำอะนะคะมันทำไม่ได้มันขัดกับความรู้สึกอะนะคะฉะนั้นไอ้พวกเลวไอ้ มันออกมายังไงเราก็ต้องโต้ไปอย่างนั้นอันนี้ที่จะต้องทันกันนะคะอยากให้ รัฐบาล หา หานะคะทีมที่จะมาแก้ข่าวปลอมนี่ทันทีทันใดอะนะคะพอออกมาปั๊บนะคะเราก็ตีตกปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตีตกไปเลยนะคะเอาความจริงเข้ามาสู้กันนะเราไม่ได้ไปด่าเขานะคะเราเอาความจริงมาสู้นะคะอย่างเช่นมันบอกว่าลุงตู่โง่เงี้ยนะคะ ลุงตู่ไม่ได้โง่นะคะ ไม่ได้โง่เลยนะคะเพราะว่าการที่จะเป็นนายพลนะคะจบหลักสูตรวิชาการทหารเนี่ยนะนอกจากจะเรียนยุทธศาสตร์การรบรบยังไงจะชนะนะเมื่อชนะแล้วบ้านเมืองมันแตกแยกจะทำยังไงมันจะฟื้นฟูได้นะมันก็ต้องมียุทธศาสตร์มี วิธีการอีกนะคะว่าจะทำยังไงนะบ้านเมืองมันจึงที่แตกแยกเป็นชิ้นเป็นไม่เป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยจะทำไมจะรวมชาติได้ทำไมเราจะสร้างชาติได้อันนี้อยู่ในยุทธศาสตร์การทหารหมดเลยนะคะแล้วการเมืองไอเด็กรัฐศาสตร์ไปเรียนรัฐศาสตร์แม้ความรู้แค่หางอึ่งเรียนก็ยังไม่ทันจบนะจะมาชี้หน้าว่าคนนั้นโง่ชี้หน้าว่าคนนี้โง่เนี่ยตัวมันเองมันโง่นะที่มันไปชี้หน้าคนอื่นเขาเพราะมันไม่รู้เรื่องนะคะเหมือนกับโรงพยาบาลสนามหมอเหรียญทองนะฮะเรามีสสโง่ไงฮะแล้วไปชี้หน้าหมอเหรียญทองว่า ทำอย่างนี้น้ำจะทิ้งตรงไหนไปรับเงินบริจาคอย่างนี้นะมันชี้นำไปในแต่สิ่งที่ว่าแสดงถึงความโง่นะคะแสดงถึงความโง่ไม่รู้เหรอว่าไอการทำเราโรงพยาบาลสนามระดับเจ้าของ เจ้าระดับเจ้าของโรงพยาบาลนี่เขาออกมาทำเองอะนะเขาต้องทำดีอยู่แล้วนะคะฉะนั้น ลุงตู่ก็ไม่ได้โง่นะคะเพราะว่าเรียนยุทธศาสตร์มาหมดนะการสร้างชาติรวมชาติแก้ปัญหาความแตกแยกเศรษฐกิจสังคมแก้ยังไงนะเรียนรู้มาหมดแล้วนะคะฉะนั้นขอให้มีความหนักแน่นนะคะคนไทยต้องเชื่อลุงตู่นะคะฉะนั้นเราก็ให้กำลังใจลุงตู่กันค่ะเท่านี้นะคะเราคุยกันเท่านี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ